เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดในห้องเรียน
แล้วสถานที่แห่งนี้จะปลอดภัยได้อย่างไร แล้วจะเรียนแบบมีความสุขได้อย่างไร
ประโคนชัยพิทยาคม เป็นโรงเรียนประจำอำเภอที่มีอัตราการแข่งขันสูง จึงทำให้มีนักเรียนจำนวนมาก ที่ต้องการเข้าศึกษาต่อณสถานศึกษาแห่งนี้ โดยความหลากหลายของแหล่งที่มา ฐานะ และสภาพครอบครัวที่แตกต่างกัน จึงทำให้ที่นี่เป็นแหล่งรวมความหลากหลายของผู้เรียน ในยุคสังคมเทคโนโลยีก้าวหน้า ผู้คนต่างต้องเผชิญปัญหาทางสังคมอย่างหลากหลายรูปแบบ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของผู้เรียน จุดเริ่มต้นของนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2558 อย่างเป็นรูปธรรม และขับเคลื่อนกิจกรรม YC ในโรงเรียนมาเป็นระยะเวลากว่า 9 ปี โดยมีจุดเริ่มต้นจากการที่มีคุณครูที่ปรึกษาที่จบจากการศึกษาด้านจิตวิทยาครบทุกท่าน จึงได้มีแนวคิดในการนำกระบวนการทางจิตวิทยามาใช้ในการแก้ไขปัญหาทางสุขภาพจิตของผู้เรียน YC ของเรามีกระบวนการคัดเลือกโดยความสมัครใจจากนักเรียนห้องละ2 คน และได้คัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้น จากการทำแบบวัดแวว YC เมื่อนักเรียนผ่านการประเมินแล้ว จึงมีการจัดค่ายอบรม เพื่อพัฒนากระบวนการการเป็นนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาขึ้น โดยเชิญวิทยากร ผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิทยา มาให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการให้การปรึกษา โดยเราได้มีการแบ่งเวรในการให้การปรึกษาทั้ง onsite และในรูปแบบออนไลน์ Line @2BPKC ซึ่งส่งผลให้นักเรียนนั้นมีความสุขในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น โดยสถิติในการให้การปรึกษาปี 2567 มีจำนวน 160 ราย มีการแก้ไขเคสได้ทั้งสิ้น 152 ราย มีการส่งต่อทั้งหมด 8 ราย ในการจัดกิจกรรมนี้มีระดับความพึงพอใจในระดับดีเยี่ยม เพื่อนๆที่มาขอรับคำปรึกษานั้น สอบติดคณะที่ใช่ มหาลัยที่ชอบกันเป็นจำนวนมาก คิดเป็นร้อยละ 84.45 ส่งผลให้ผู้ปกครองสุขใจ สถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนมีความสุขค่ะ กลุ่มนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC ได้รับเชิญเป็นวิทยากร เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียนในเครือข่ายสพม.เป็นประจำ ได้แก่ โรงเรียนสตึก โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม โรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคาร โรงเรียนพุทธไทยสงฆ์และโรงเรียนวัดบ้านเมืองโพ ส่งผลให้มีทักษะชีวิตที่ดี
จากการดำเนินงานจนประสบความสำเร็จ ส่งผลให้ไม่พบอัตราการใช้ความรุนแรง และการฆ่าตัวตายของนักเรียน นักเรียนภายในโรงเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สุขภาพจิตที่ดี เรียนดีและมีความสุข สามารถต่อยอดและขยายเครือข่ายลงสู่ชุมชน เพื่อดูแลสภาวะจิตใจของผู้สูงวัยในชุมชน โดยได้จัดทำโครงการโฮมฮักซึ่งได้รับการการันตีรางวัลระดับพลอย จากโครงการสร้างเด็กและเยาวชนต้นแบบรู้รักสามัคคี และสำนึกความเป็นไทย เด็กอวดทำดีซีซั่น 2 จากคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติสำนักนายกรัฐมนตรี ผลสำเร็จส่งผลให้ประธานชุมนุมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน รางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ และเป็นต้นแบบในการทำความดีเพื่อสังคม โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบการแนะแนวนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาวิถีใหม่จากสพฐ รางวัลโรงเรียนต้นแบบนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาวิถีใหม่ ต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และรางวัล Best Practice ต้นแบบนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาวิถีใหม่จากสพฐ.